มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่ Double สิบ Double สองตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สี่ หยุดพักก่อนนะ Double สิบ ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด อย่าเอาเมืองฉันไป เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค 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 โหยเกือบชนะแล้วเชียว